สวัสดีค่ะแพมนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะหลังจากทำตาไปแล้วสามเดือน ปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ ด้วยความที่เป็นคนแบบตาไม่มีชั้นเลยตาชั้นเดียวจะต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้นเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบให้ตาแบบมีสองชั้นจะได้แต่งหน้าสวยๆตาดูโตขึ้นหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าจะได้ดูไม่ง่วง เคยเห็นพี่ที่ทำงานเรามาทำตาสองชั้นที่นี่แล้วเขาแบบใช้เวลาพักฟื้นน้อยมากแค่สี่วันเขากลับมาทำงานตาเขาดูเหมือนไม่ได้ทำมาไม่ได้บวมดูแบบปกติมากทำมาแค่สี่วันเองทำไมมันได้ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งแบบจะมาทำตาเดี๋ยวเราจะมาทำที่นี่แหละตอนแรกไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนิดๆคุณหมอก็จะพูดถึงความเป็นจริงของเราก่อนว่าตาเรามีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนิดนึงนะทำใหญ่มากไม่ได้นะเนื่องจากว่าชั้นตาเราไม่มีเลยไขมันตาก็ไม่มีนะอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำว่าถ้าจะทำประมาณเนี้ยเป็นธรรมชาติสวยแต่ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็อาจจะแบบปรับแต่งให้มันเข้ากับความต้องการของเราได้เป็นเทคนิคแบบกรีดยาวแผลเล็กตัดหนังตาด้วยแล้วก็ตัดไขมันจัดเรียงไขมันใหม่ ตอนทำนี่คือแบบไม่รู้สึกเลยเลยพอทำเสร็จมาก็แบบเฮ้ยมันลืมตาได้นี่หว่าคิดว่าแบบทำเสร็จมาปุ๊บแล้วคือไม่ไหวแน่ๆคือตาบวมแน่สรุปก็ชั้นตาขึ้นมาหน้าดูแอบหวานขึ้นนะกลับไปมันก็เออไม่ได้บวมอะไรมากไม่ได้ช้ำอะไรมากทำเสร็จวันที่สี่ก็ไปทำงานเลยทุกคนก็แบบทำมาแล้วเหรอตาสองชั้นมาทำไมไม่บวมเลยก็เลยรู้สึกแบบดีใจมาก <laughs> แต่งหน้าง่ายขึ้นหน้าดูแบบซอฟต์ลงถ่ายรูปก็ดูแบบเอ้ยตาโตขึ้นดูสดใสขึ้นทุกคนก็จะทักว่าเออดูดูเข้านะดีแล้วที่ไปทำ สำหรับคนที่อยากจะทำตาสองชั้น Beproud นะคะแนะนำเลยเราวัยทำงานไม่สามารถแบบพักฟื้นนานๆได้ที่ Beproud ตอบโจทย์มาก สองสาม วันก็กลับไปทำงานได้เลยไม่บวมแน่นอนควรเลือกเลยค่ะที่นี่ที่ Beproud